สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สวัสดีพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงและสวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง และพระวจนะธรรมที่เราจะมาศึกษาร่วมกันนั้นก็คือพระธรรมสองซามูเอลบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม ในหัวข้อที่ชื่อว่าสำนึกผิดและกลับใจ พี่น้องครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านและร่วมรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ
ขณะที่ข้ามท่าข้ามไปรับราชวงศ์ของพระราชา และคอยปฏิบัติให้ชอบพระทัย ชิเมอีบุตรเกรา โน้มตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระราชา ขณะที่พระองค์จะเสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดน ทูลพระราชาว่า ขอเจ้านายของข้าพระบาทอย่าทรงถือโทษการล่วงละเมิดของข้าพระบาท และขออย่าทรงจดจำความผิดที่ข้าพระบาททำในวันที่พระราชา เจ้านายของข้าพระบาทเสด็จออกจากเยรูซาเล็ม ขอพระราชาอย่าทรงจดจำไว้ในพระทัย ด้วยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาททราบแล้วว่า ข้าพระบาทเองได้ทำบาป เพราะฉะนั้นดูเถิด ในวันนี้ข้าพระบาทได้มาเป็นคนแรกในพงศ์พันธุ์โยเซฟทั้งหมด ที่ลงมารับเสด็จพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท อาบิชัยบุตรนางเสรุยาจึงตอบว่า ที่ชิเมอีทำเช่นนี้ไม่ควรจะถึงที่ตายดอกหรือ เพราะเขาได้แช่งด่าผู้ที่รับการเจิมของพระยาเวห์ แต่ดาวิดตรัสว่า บุตรทั้งสองของนางเสรุยาเอ๋ย เรามีธุระอะไรกับท่าน ซึ่งในวันนี้ท่านจะมาเป็นปฏิปักษ์กับเรา ในวันนี้น่ะ ควรที่จะให้ใครในอิสราเอลมีโทษถึงตาย ในวันนี้เราไม่ทราบหรือว่า เราเองเป็นกษัตริย์ครอบครองอิสราเอล และพระราชาตรัสกับชิเมอีว่า เจ้าจะไม่ตาย แล้วพระราชาก็ทรงปฏิญาณให้เขา
พี่น้องครับเมื่ออับซาโลมสิ้นชีวิต บรรดาพวกผู้ใหญ่และประชาชนก็เริ่มตระหนักได้ว่าพวกเขาควรที่จะเชิญกษัตริย์ดาวิดเข้าสู่เมือง เพื่อเป็นกษัตริย์นะครับเพื่อที่จะครอบครองและปกครองพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาได้จัดส่งตัวแทนไปยังฝั่งแม่น้ำจอร์แดนรอรับเสด็จ และเพื่อที่จะช่วยให้กษัตริย์ดาวิดนะครับข้ามฟากมาอย่างปลอดภัย และหนึ่งในคณะผู้ที่ไปรับเสด็จนั่นก็คือชิเมอี เราคงจำได้ว่าชิเมอีคนนี้นะครับซึ่งเคยตะโกนแช่งด่าดาวิดนะครับ จนกษัตริย์ดาวิดต้องสละเมืองหนีออกไป ชิเมอีคนนี้นะครับเป็นญาติคนหนึ่งของกษัตริย์ซาอูล เมื่ออับซาโลมทำการกบฏ กษัตริย์ดาวิดต้องตัดสินใจที่จะต้องหลบหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งขณะที่เดินทางอยู่นั้นชิเมอีคนนี้นะครับ ก็ได้ทำการร้องแช่งด่ากษัตริย์ดาวิด และขว้างหินเข้าใส่ผู้ลี้ภัยและประณาม หยามเหยียดดาวิดว่าเป็นคนกระหายโลหิต ตอนนี้พระเจ้าได้แก้แค้นให้กับการตายของซาอูลแล้วและราชวงศ์ของซาอูล ตอนนี้พระเจ้าได้ขับไล่ดาวิดออกจากอำนาจของตนแล้ว สิ่งที่ชิเมอีกล่าวอ้างนี้เราก็รู้ว่า ไม่ได้เป็นความจริง นะครับไม่ได้เป็นความจริงแต่ประการเดประการใดเลยเพราะว่าดาวิดไม่ได้ยกมือหรือมีดดาบขึ้นต่อสู้กับซาอูลเลยแม้แต่น้อย กษัตริย์ซาอูลผู้ซึ่งดาวิดตระหนักอยู่เสมอว่า ท่านได้รับการเจิมจากพระเจ้า เพียงแค่ดาวิดต้องตัดชายฉลองของกษัตริย์ซาอูล ดาวิดก็รู้สึกผิดจนต้องร้องไห้ต่อกษัตริย์ซาอูล พี่น้องครับในบทเรียนวันนี้ คือกษัตริย์ดาวิด กำลังจะเสด็จเข้าเมือง ชิเมอีนะครับคนนี้ ก็ตระหนักถึง หายนะความหายนะซึ่งจะกำลังจะเกิดขึ้นกับตนนะครับเพราะกษัตริย์ดาวิดที่ตนได้แช่งด่าอย่าง ดูเด็ดเผ็ดร้อนนะครับ กำลังจะเสด็จกลับวัง เพื่อปกครองอิสราเอลต่อไป ชิเมอีคนนี้นะครับจึงได้รีบมาหมอบกราบลงถึงกับพื้น ต่อหน้าดาวิด และขอให้ดาวิดอภัยโทษให้กับตน พี่น้องครับและก็ดาวิดก็ได้ยกโทษ ท่ามกลางการแย้งของอบิชัย ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดว่าที่ชิเมอีทำเช่นนี้ ไม่ควร จะถึงที่ตายดอกหรือ เพราะเขาได้แช่งด่าผู้ที่รับการเจิมของพระยาเวห์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการแย้งของอบิชัย และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของการไว้ชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เมื่อชิเมอียอมรับผิดเพื่อที่จะรักษาชีวิตของตน ดาวิดก็ได้แสดงความเมตตา โดยการให้อภัยแก่เขาใน วันนั้น เวลานั้นและก็ขณะนั้นนะครับ พี่น้องครับแต่เมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงหนึ่งพงกษัตริย์นะครับ เราก็จะรู้ว่าชิเมอีคนนี้ ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริง เขาเพียงแค่สำนึกแต่ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเขามีชีวิตอยู่ เขาเคยใช้ปากในการพูด ทำลายวิพากษ์วิจารณ์ คนอื่นนะครับ สุดท้ายเขาก็ต้องตายเพราะปากของตนเอง เขาตายเพราะนิสัยเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยกลับใจ เขาตายเพราะการนำเรื่อง ราวในอิสราเอลนะครับ ไปเปิดเผยต่อกษัตริย์อาคิชแห่งฟิลิสเตีย ซึ่งก็เป็นศัตรูของชนชาติอิสราเอล พี่น้องครับ และนี่ก็คือบทเรียนสำหรับเราในวันนี้นะครับ วันนี้อยากให้เราตระหนักถึงว่าตัวเรานั้นเป็นใคร เราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร พี่น้องครับ ความจริงแล้วเราคือผู้เชื่อที่อยู่ในโลกนี้ ความจริงแล้วเรามีสถานภาพใหม่ เราคือบุคคลที่พระเจ้าทรง เลือกสรรไว้ พี่น้องครับ เมื่อเราเข้ามาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เราได้มาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา เราก็ได้บังเกิดใหม่ เราได้รับพระวิญญาณ ในการที่จะสร้างใจใหม่ ชีวิตเดิมๆ ความบาปเดิมๆ หรือวิสัยความบาปเดิมๆ เราได้ประกาศและเราได้ตัดสินใจที่จะได้ละทิ้ง ขอให้เราตระหนักสำคัญอยู่เสมอว่า เราได้ละทิ้งชีวิตเก่าของเราไปแล้ว เราได้กลับใจอย่างแท้จริง โดยการที่เราดำเนินชีวิต ที่บริสุทธิ์ในทางของพระเจ้า ในเราที่ได้สำแดงพระลักษณะของพระองค์ เราที่ได้รักษาตัวให้พ้นจากความปรารถนาชั่วของวิสัยบาป ดั้งเดิมของเรา พี่น้องครับอาจจะมีเป็นบางครั้ง ที่เราอยู่ในกระบวนการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ เราอาจจะมีเป็นบางครั้งที่ความบาปเดิมๆได้เข้ามาในชีวิตของเรา แต่จะไม่มาเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา เมื่อเรารู้ขอให้เราที่จะสารภาพกลับใจ ให้อย่างทันท่วงที ถึงกระนั้นก็ตามขอให้เรานั้นที่จะพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดกำลัง ขอให้เราพึ่งพาการทรงนำจากพระเจ้า พึ่งพาฤทธิเดชอำนาจของพระองค์ ในการที่เราจะดำเนินชีวิตที่ดีไปกับพระองค์ ในการที่เรานั้นที่จะได้ประกาศตัวว่า เราได้กลับใจอย่างแท้จริง พี่น้องครับ ในเวลานี้อยากให้เราใช้เวลานี้ร่วมกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าแห่งฤทธิ์อำนาจพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือชีวิตทุกสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ สรรเสริญพระองค์สำหรับฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระองค์ สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ทรงสถิตและทรงทำกิจอยู่ภายในตัวของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าในเวลานี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย นั้นที่ยัง บางครั้งยังพลั้งเผลอที่จะ ทำบาป พลั้งเผลอในการที่จะกลับไปใช้ชีวิตดั้งเดิมก่อนที่เราจะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระองค์เจ้าในวันนี้ถ้าหากมีผู้หนึ่งผู้ใด ที่ได้สำนึก และที่ได้สารภาพต่อพระองค์เจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจากวิสัยบาปเดิมๆจากชีวิตเดิมๆและขอพระองค์เจ้าที่จะทรงอภัยในความพลั้งเผลอของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ขอพระองค์เจ้าที่จะทรงฉุดข้าพระองค์ขึ้นมา และขอพระองค์เจ้าที่จะทรงเสริมกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีความหนักแน่นมั่นคงในการที่จะเดินติดตามพระองค์ ขอทรงที่จะผดุงและเพิ่มเติมความเชื่อแก่ข้าพระองค์ตลอดไป จนกว่าที่ข้าพระองค์นั้นจะจากโลกนี้ไปอยู่ภายในอ้อมแขนของพระองค์ ข้าแต่พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์จึงขอมอบฝากทั้งตัวของข้าพระองค์เองด้วยและบรรดาพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหมด ไว้ในการปกป้องดูแล ไว้ในฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ข้าพระองค์จึงกราบทูลเช่นนี้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ